สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ ผมเจอกันอีกคือเก่าคือหลังนะครับเด้อพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ครับ มาแล้ว <laughs> มาคนเดียวเด้อ อันแม่ใหญ่ฮักฟดไม้ปี้ไว้ก็บ่ฟัง ว่าซั่นเด้ ว่าซั่นเด้ครับผม ครับพี่น้องเอ้ย บาดทีนี้อันสิเอาเรื่องเกี่ยวกับซื้อหวยรวยเบอร์รวยเงินเด้อครับเด้อ มาเว้ามาจา มาเว้ากันนัวหัวกันม่วนซั่นตั๊วครับผม ครับพี่น้องเอ้ย อย่าสมามัวเล่นนำหวยเบอร์หรือเบี้ยโบก บาดหาโชคบ่ให้เงินใช้สิบ่ยัง คันเจ้าบ่อยากจนให้คูณบนคูณล่าง บ่อยากอยู่เฮือนฮ้างให้คูณล่างคูณบนเด้อพี่น้องครับผม เอาละ บาดนี้นี่ครับ ก็เลยตั้งว่าเป็นเพลงจักบทหนึ่ง บาดนี้นี่ ว่าจังได๋ว่าสิ เซียงกะดอ ซื้อเลขกะบ่พอสิรวย ซื้อหวยกะบ่พอสิได้ จีบสาวเขากะบ่สนใจ มานั่งฮ้องไห้อยู่ใกล้ท่าเนียงเถียงนา เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับเด้อ พี่น้องบ้านเฮา ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ครับ สำหรับในมื้อนี้ กระผมเซียงกะดอรอดวง คนผู้ฮ้ายขี้ร้ายท้ายปี หูเล่กบยาใหญ่ ปลายคางยื่นหน้ากะยาว ขอกล่าวคำว่าสำบายดี สวัสดีครับ